สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย
ของ
ของเวสป้าคันนี้ครับของ
พุทมุตือ
มือดู
<laughs> กลายเป็นคลิปตลกไปแล้วครับว่ามันคลิปสาระ
ไม่เป็นไรพี่เรียวๆเลยนี่ฮะโมตูนะครับเบอร์
โอเค
5W40 นะครับของรถมอเตอร์ไซค์
รุ่นนะครับ นี่ครับรุ่นนี้
ตัวนี้
<laughs> นี่นะครับ
เวสป้านะครับ 125ครับ
Vespa 125นะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือบล็อก ประแจเบอร์ 24ครับวันนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับรถเวสป้า
ผู้นี้จะเป็นเอารถไปกินเขาแต่ว่าต้องรถเนาะ
นะครับขนาด 125 ซีซีตรงเนี้ยจะมี รองน้ำมันเครื่องนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องขันทวนเข็มนาฬิกา เรียบร้อย แล้วค่อยๆหมุนครับ เย้ยน้ำมันเครื่องหล่นลงแล้ว
ถ้า น้ำมันเครื่องก็จะต้องแบบอยู่ล่างสุดใช่ไหมครับ
ใช่พี่ถูกต้องครับ ที่เติมมันจะอยู่ตรงนี้ที่เติมมันนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือต้องเอาออก
อันนี้คือที่เติม
ใช่ครับแล้วตรงนี้มันจะมีกรองด้วยนะครับกรองน้ำมันเครื่องแล้วเราจะถอดออกมาทำความสะอาด ใช่ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้น้ำมันเครื่องอุ้ยเดี๋ยว เพราะว่ามันมีบูทยาง นี่คือกรอง นะครับ ได้ใช้ได้เหมือนกัน จริงๆเขาใช้น้ำยาอิเล็กทรอนิกส์นะครับเนี่ย มือก็จะ สกปรกนิดนึง ฉีดไปครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะโอเคกว่า โอเคเห็นไหมมันจะ
ประมาณนี้
ดูสะอาดขึ้นเลยครับใช่ครับ เราก็จะรออันนี้ให้มัน หยดลงให้หมดนะครับต้องใช้คีมนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเครื่องอาจจะยังไม่หมดนะพี่เราต้องถอดอันนี้ออกมาด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไล่ลม
ไล่ลมมัน โอเค
เนี่ยตอนนี้กำลังทำกลวยนะครับ กอไก่นะ
ทำกลวยอะไรพี่ อ๋อทำกลวยน้ำมันเครื่องครับ
เออโอเค เดี๋ยวเรากำลังทำกลวยครับ
คุณครู
คนละกลวยแล้ว
ไม่ได้ยกใช่ไหมเด่น
โอ้ยลืมว่ามีกล้องทางดัง
โอเคเราใส่กรองเข้าไปครับ
อันนี้ก็
กำลัง
ประกอบคืนนะครับ
ใช่ครับเราจะใส่กรองเข้าไปครับ ที่เอาไว้ตีนะครับ แห้งหรือเปล่า หรือไม่
กอง
กรอง ถึงกับแห้งกันเลยทีเดียวจริงๆมันมีกรองตรงนี้ด้วยกรองน้ำมันเครื่องแต่ว่า
อันมาเมื่อกี้เขาบอกว่า อ๋ออันเล็กๆแรกตอนแรกที่เราดู
ใช่ครับแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ถอดมันแล้วก็ใส่กรองเดิมไปก่อนทีนี้เราก็จะเตรียมเติมน้ำมันเครื่องนะหมุนเข้าหมุนเข้าจะเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนเข้าไปจะเป็นตามเข็มนาฬิกาครับผม โอเคทีนี้เราจะ ขันนะครับ เอาแค่ แน่นๆเล็กน้อยก็พอนะครับ
แล้วก็ไปเชื่อมกับกล้วยกินนะ
ใช่แล้ว
มันหวานนะ
ว่าปันไปผมขอโทษคุณด้วย
คนหนึ่งสิติดอันนี้ยังนี่มาถึงอยู่
มันเป็นแตกกัน
ตอน
เราจะมาต่อกัน
เห็นสาวไม่ได้นะครับตอนนี้โบกรถจากจะซ่อมรถโบกรถให้สาวก่อนนะครับ
เอาอย่างอื่นก่อนครับ รถมัน
ซ่อมรถเอาไว้ก่อนได้ไหม
รถมันรูแค่นี้เองไงใช้ไม่ได้นะ
คอนเทนต์นะ
เอาผมทำกลวยให้คุณรถนะคุณดารอน
โอเคครับอันนี้ได้ เติมเลยดีกว่า อันนี้เอา
แต่บ่เห็ดดีกว่า
เราจะเติมนะครับเราจะเติม
เติมแล้ว นี่คือ
โอเคครับคุณดารอน
เออ
รถเป็นไรอ่ะ
รถเสียครับ
ไม่ได้คลิปด้วยเนี่ย
ทำไมไม่ใช้น้ำมันพืชล่ะ
โอ้
ใช่แล้ว
น้ำมันเครื่อง
ฟิตสตาร์ทติดง่าย
สตาร์ทไม่ติดเลย โอ้กระชุ่มกระชวย
ใช่ไหม
ครับอันนี้คือเต็มหนึ่งเลยแต่เราจะมาตวงที่นี่แทนครับ
แต่ตุงตวง
แต่
เราเติมน้ำมันของมูตู
มูตู โมโตโรล่า
มันย่อมาจากอะไรอ่ะ
ย่อมาจากโทรศัพท์ครับ
ไม่ใช่มูตูนี่ไหม มูตู เครื่องฟิต
สตาร์ทติดง่าย
กำลังสอมรถดีๆผู้สาวมาไปโบกรถเสยเนาะ <laughs> บอกการเอางานยัง
ใส่เต็มไม่ได้เหรอ
ใส่อีก3ครับ
ไม่เราใส่เต็มไม่ได้เหรอใส่หมดไม่ได้เหรอ
ไม่พี่ไม่ได้มันเกิน
เรา 750ก็ได้นะ
เอา700ถ้วนครับ
เกินก็ได้ดิ
คัน750มันก็เป็น 1.25 ตัว แม่นป่ะคัน แม่นไอ้บวกเลขไหม
30 750
ไอ้ก็ต้อง700ถ้วนมันนี่เป็น 1.3 ถ้วน
ใช่แต่ไอ้อย่าเกินไปนะ
เกินมันเกินแล้วนี่ 1.3 มันเกินแล้วครับปกติ Vespa มัน 1.23
อ๋อโอเค
อันนี้ผมเกินไป
โอเค 1.3 ก็เกินแล้ว
แม่นครับมันเกินแล้วเข้ามา
ตกลงกันไปแล้วไปครับ
สร้างก็ได้
สร้างตีกัน
สร้างกับโอ้ย จังสันละมันขอมูลหลายพวด เนาะ
โอเคพี่
จะเห็นโทรศัพท์กันมุนอีกนะ
ขอโทษเด้อ
เพื่อนน่ะมันเครื่องอย่างจะมาวุ่นวายแต่จะมาใส่คนหลายขัด มันไม่เห็นมะละกอเลยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้จำให้
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นหงครับพี่
อ๋อโอเค
อ๋อรู้แล้วเห็นยังไง หูแล้ว
ทำไง
ซองจังซี่เห็นบ่นี่มันมีขีดบัวกันบ่เอาเกาไฟแง่เข้าไปเห็นบ่ เห็นบ่มันก็ดีเห็นน่ะเนี่ยแง่ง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 ฮะ
นี่คือความรู้นะนี่จริงไหมเนี่ย
จริงพี่
เอามาใหม่ดิ
เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับมันอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมถ้าเราเติมไปแล้วเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ว่า
ลองคุยดิ
คุย บ้านผมเรียกโยกพี่
อะไร
นี่ไงเห็นไหม
เขาจะรู้เลย
อ๋อ
ใช่ ให้
ให้มันเหลือเท่าไหร่
เติมให้มันเหลือ700ครับ
700ครับ
มันจะเป็นเติมไป
โอเค
1.3 พอดี
โอเค
เขาเลยรู้เลยว่าเราเป็นคนที่ไหน
ถ้าเกิดถ้าหินเลยล่ะ
ได้ยิน
ฮะ
ถ้าหินเลย700ไปล่ะ
หินเลย700ก็เกินครับหินคืออะไรพี่
เลยได้นิดนึงใช่ไหม
ผมตั้งเลยไปแล้วพี่1 จุดเหลือสัก700นิดๆก็ได้ครับ โอ้ยมันกับซัมบาวาแล้วเนอะ
เลย เช็ค
โอ้นี่เห็นแล้วแล้ว
นี่ ดูข้างนอกดีกว่า <laughs> ดูข้างนอกดีกว่า
ตอนนี้900แล้วนี่
ตัวนี้แหละครับ
900อยู่
900แล้วเนาะ ทำไมต้องแข่งอย่างนี้พี่รู้ไหมครับ
ทำไมครับ
มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะ
อ๋อ
แข่ง
นึกว่าเล่นไพ่ <laughs> แข่ง
รอบหน้าไม่ต้องซื้อ2 ขวดแล้วเอานี่ไปแบ่งทีละ 3ทีละ3ไม่ได้อีก3เทือ
อ่า อ่า อ่า
นั่นครับได้อีก2เทือ
มันจะเหลืออยู่ให้อยู่ใช่ไหม
เหลือ
ขวดเนี้ย ไม่รู้พี่แก้วอาจจะทิ้ง
ผู้ได้ปวดเข่าก็เอานี่ไปใส่ปากได้ครับมันนี่ชอบปวดเข่า
แม่บ้านอาจจะเอาไปทิ้งก็ได้ตอนนี้
อย่าเลยเสียดาย
เราต้องล้างก่อนปะอันเนี้ย โอ
เช็ดก็พ้อพี่
เช็ดก็พอ
เช็ดก็พอ
วุ่นวาย เห็นรถคันเดียว เนี่ยฮอดร้านดอกไม้ไปคลิปไปนี่หน่อยไปดึงอันทึ่งอันตะเกียบทึ่งโอ้ตะเกียบพนักกันไกลเลยนะทึ่งอันนี้กลวยเกยมั้งนี่
พอดีแหละ
เฮ้ยไปหาบอกออกคลิปดิ ก็เลยสิหู
อุ้ย
<laughs> ศาสตร์นี่ของพนักงาน
<laughs> เนี่ย
คน
บ่ได้ใส่เลย ปกตินั่นเปียกกันบักพริกไหมกับเรารอบนี้นะมันเคียงเลย
เออ เออ
<laughs> หนักกว่าเก่า
ครบเลย
โอ้
เช็ดเอาเช็ดเอา
โหจะเป็นแสงเพิ่นคุ้มเอาออกก่อนยังเสร็จแกได้เห็นรถเลี้ยวก่อนโอ้ย สั่งเชลวันตัวนี้
โอเค
ชาละวันยานยนต์
แต่ละวัน
<laughs> บอก
เติมน้ำมันใช่ครับ
อ๋อเหรอถ้าแบบจำเป็นจริงใช่ไหม
ครับใช่ครับส่วนมากเลยอัน
รถยนต์ก็ใช้นะพี่
กระดาษก็ได้นี่
ดีสุดครับ
จริงๆรถยนต์ก็ใช้อันนี้นะใช้ได้ด้วย4 ลิตรมันป่ะ
อืม
ตุตะ
รถยนต์ใส่ชีดีครับ
รถยนต์ใช้4 ลิตรต้องขอบคุณตุตะด้วยนะครับที่
ชาละวันยานยนต์
ชาละวันยานยนต์
ฟีดกับ DL ยานยนต์
แต่ละวันการอย่างเงี้ย
เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนี้ครับเพื่อ ให้
กดไลค์ตัวคุณนะวันนี้
น้ำมันเครื่องโมตุนใช้แล้วใช้ดีใช้อย่าง
ผมไม่มีมุกปิดคลิปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ